ท่านครับเป็นท่านผู้กำกับการนะครับ ก็ขออภัยคนที่ไม่ได้เวรวันนี้นะครับ วันนี้จริงๆแล้วผมตั้งใจนะครับที่จะมาเจอพวกเรา ครับ เพราะจริงๆแล้วผมเองโตจากสาย ว่ากันแล้วคือสายเส ฝ่ายบริการ นะครับ ผมเป็นรองผู้ธุรการลุมพินี3 ปี ดูแล ตำรวจ250 นาย ทำอนุญาตสถานบริการเป็นร้อยล้าน ผมเป็นสารวัตรธุรการหัวหมาก สารวัตรธุรการทองหล่อครับ เพราะฉะนั้นผมจึงได้ความคิดที่ว่า โรงพักหรือบก.หรือภูธรจังหวัดเนี่ยจะขับเคลื่อนไปได้ก็คือพวกเราสืบงานสอบ เขาเขียนให้หมดแล้ว ที่งานปอง่ายมากครับเขียนทำตามตัวชี้วัดรับรองบรรลุ แต่เรานี่คือฝ่ายเส ทุกงานทั้ง8งานที่เพิ่มมาจิตอาสามานะครับเป็นที่ผมพูดเมื่อวานนะครับบางท่านได้ยินแล้วว่า ผมเป็นรองธุรการลุมพินีหนังสือทุกฉบับที่เข้ามาในโรงพักวันนั้นผม โรงพักบอกว่ามึงเนี่ยชอบหมายเหตุด้วยนะว่าเขาให้รายงานวันไหน นะครับนี่แค่นี้ครับถ้าเราสนใจ กับอำนวยการต้องประชุมเดือนละครั้งการประชุมไม่ใช่เฉพาะสารวัตร มันต้องทั้งหมดตั้งแต่เจ้าหน้าที่ยันหัวหน้า การประชุมการบรีฟคือการให้ข้อมูลให้เอกสาร นี่ยังดีนะครับถ้าผมเป็นผู้การเนี่ยผมจะให้ลงลายมือชื่อเข้าแถวครับ กูไม่มากูไม่เข้า ผมเป็นผู้กำกับโรงพักเนี่ยผมจะให้สองให้ธุรการทำบัญชีรายชื่อกับบางคนแล้วให้2 0คนเช็ค ว่าวันนี้สารวัตรธุรการมาไหมรองมาไหม กำลังพลมาไหมอะไรมาไหมอันติดตามงานนะครับ ผมเห็นแล้วว่าในภาคของนครศรีธรรมราชพวกท่านเก่งเรื่อง entertain ความหมายของผมคือว่ามีงานเหมือนผู้การพูดเมื่อกี้ใครมานายมาปั๊บตามปุ๊บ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 โอ้เหมือนเสกคาถาเลย เหมือนที่สารวัตรกบ การกสุทิศทำ กับพวกท่านทำครับ ท่านเก่งเรื่องนี้เรื่อง ทุกอย่างปรับทุกเรื่องขอบคุณมากในเรื่องงานเกษียณที่จัดให้สมเกียรติมากครับ แต่ยังอีกด้านหนึ่งขออนุญาตไปปรับปรุงเรื่องการติดตามงาน เมื่อวานผมนั่งอยู่ท่านผู้การบางเรื่องผู้การบอกว่ายังไม่รับเลยเพราะฉะนั้นคำว่าด่วนที่สุดด่วน เราเป็นสารบัญต้องรู้สารวัตรสารบัญต้องรู้ว่าอันไหนแจ้งล่วงหน้าก่อนได้ไหม แจ้งทางเอกทางไลน์ก่อนได้ไหมนะครับอย่ารอนายเซ็นบางครั้งตำรวจเรารู้อยู่แล้วงานจะมาวันศุกร์ เหมือนพวกท่านส่งให้ โรงพัก